ปฐมกาลบทที่ 28 แล้วอิสอัคก็เรียกยาโคบมา อวยพรและกำชับเขาว่า อย่าแต่งงานกับหญิงคานาอัน แต่ลุกขึ้นไปปัดดาอารัม ไปยังบ้านเบทูเอลบิดาของแม่เจ้า ที่นั่นเจ้าจงแต่งงานกับบุตรหญิงคนหนึ่งของราบันพี่ชายของแม่ของเจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงอวยพรเจ้า และโปรดให้เจ้ามีลูกดกทวียิ่งขึ้น จนได้เป็นมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ขอพระองค์ประทานพรของอับราฮัม แก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าด้วย เพื่อเจ้าจะได้ดินแดนซึ่งเจ้าอาศัยอยู่นี้เป็นกรรมสิทธิ์ ซึ่งพระเจ้าประทานแก่อับราฮัม อิสอัคก็ส่งยาโคบไป ยาโคบก็ไปปัดดานอารัม ไปหาราบัน บุตรชายของเบทูเอล คนอารัมพี่ชายของเรเบคา มารดาของยาโคบและเอสาว เอสาวแต่งงานกับบุตรสาวของอิสมาเอล ฝ่ายเอสาวเห็นว่าอิสอัคอวยพรยาโคบ และส่งเขาไปยังปัดดาอารัมเพื่อหาภรรยาจากที่นั่น และเมื่ออิสอัคอวยพรเขานั้น ท่านกำชับเขาว่า เจ้าอย่าแต่งงานกับหญิงคนคานาอัน ยาโคบเชื่อฟังบิดามารดาและไปยังปัดดานอารัม เมื่อเอสาวเห็นว่าหญิงคานาอันไม่เป็นที่พอใจของอิสอัคบิดาของเขา จึงไปหาอิสมาเอลและรับมาหะลัตบุตรหญิงของอิสมาเอลบุตรชายของอับราฮัม น้องสาวของเลบาโยธมาเป็นภรรยา และนอกเหนือจากภรรยาซึ่งเขามีอยู่แล้ว ความฝันของยาโคบที่เบธเอล ยาโคบออกจากเบเออเซบา เดินไปยังฮาราน เขามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ที่นั่น คืนวันนั้น เพราะดวงอาทิตย์ตกแล้ว เขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะ แล้วก็นอนลงที่นั่น เขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งอยู่บนแผ่นดินโลก ยอดถึงฟ้าสวรรค์ ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงอยู่ที่นั่น พระยาเวห์ทรงยืนเหนือบันไดและตรัสกับว่า เราคือยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้า พระเจ้าของอิสอัค แผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นเราจะให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นเหมือนผงคลีดิน เจ้าจะแผ่กว้างออกไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก ทางทิศเหนือและทิศใต้ พงศ์พันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะได้รับพรเพราะเจ้าและเพราะเชื้อสายของเจ้า นี่แน่ เราอยู่กับเจ้า จะพิทักษ์รักษาเจ้าในทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่เราพูดไว้กับเจ้า ยาโคบตื่นขึ้นจะกลับก็พูดว่า พระยาเวห์ทรงอยู่ณที่นี้แน่ทีเดียว แต่ข้าเองไม่รู้ เขากลัวและพูดว่า สถานที่นี้น่ายำเกรงนัก สถานที่นี้ไม่ใช่อื่นใด เป็นที่ประทับของพระเจ้า และนี่คือประตูฟ้าสวรรค์ ยาโคบจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด เอาก้อนหินซึ่งได้หนุนศีรษะตั้งขึ้นเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ และเทน้ำมันอยู่บนยอดเขานั้น เขาเรียกสถานที่นั้นว่าเบธเอล แต่ก่อนเมืองนั้นชื่อลูท และยาโคบปฏิญาณว่า ถ้าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพระองค์ ขอทรงพิทักษ์รักษาทางที่ข้าพระองค์จะไป และประทานอาหารให้แก่ข้าพระองค์รับประทาน และเสื้อผ้าให้ข้าพระองค์สวม จนข้าพระองค์กลับบ้านบิดาของข้าพระองค์โดยสวัสดิภาพแล้ว พระยาเวห์จะทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ และเอาก้อนหินซึ่งข้าพระองค์ตั้งไว้เป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่ประทับของพระองค์ พระยาเวห์ของข้าพระองค์ และทุกสิ่งที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะถวาย1 ใน 10แด่พระองค์